สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าจะผสม นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำเองนะคะ ลงไปในน้ำนะคะ นี่ค่ะ ลงไปในน้ำนะคะ นิดนึงค่ะประมาณฝาหนึ่งแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ นะคะ แล้วคุณป้าก็ เขย่า เดี๋ยวคุณป้าจะเอาไปรด ต้นมะนาวกับมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นมะนาวนะคะ ที่ปลูกเมล็ดไว้ เขาก็ติดลูกแล้วนะคะ เขาก็ติดลูกเยอะค่ะ นี่ค่ะ มีหลายลูกนะคะ เขาเพิ่งติดเป็น ปีแรกค่ะ คุณป้าก็ จะใส่จุลินทรีย์นะคะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์นี่เนี่ยคุณป้าผสมน้ำมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณป้าก็จะเทรดนะคะนี่ นี่ค่ะ เทรดจุลินทรีย์นะคะ เพื่อให้เขาออกดอกบำรุงดินนะคะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ